จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมมารับชมช่องของป้านันบอนสีคนรักบอนสีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง วันพฤหัส สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะป้านันก็จะมาพา ทุกท่านมาพบกับบอนสีสวยๆ มาดูบอนสีสวยๆนะคะ มาดูไซส์ตั้งแม่แม่พันธุ์ของป้านันนะคะ มีอย่างละหน่อยสองหน่อยนะคะ แต่ป้านันจะเก็บไว้ทุกต้นเนาะ ทุกต้นที่ป้านันนั่นก็จะเป็นแม่สำรองไว้นะคะ พอใกล้จะหมดป้านันก็จะทำการผ่า มาแบ่งปันเพื่อนๆกันนะคะ เดี๋ยวพาชมก่อนสำหรับตู้นี้เนาะ วันนี้ป้านันจะมาจัดโปรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ถ้าซื้อครบ ห้าต้นของป้านันป้านันแถมให้หนึ่งต้นเลย เดี๋ยวให้ได้เลือกกันเลยเนาะ ซื้อครบห้าต้น เดี๋ยวป้านันแถมให้หนึ่งต้น ตีว่าโปร ซื้อห้าแถมหนึ่งนะคะ ค่าส่งป้านันก็เหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาท ถ้าปลายทางก็เหมาเหมาอยู่ที่เจ็ดสิบบาท เบอร์โทรป้านันก็จะศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ ท่านผู้ชม ถ้าชอบต้นไหนชอบต้นอะไร ก็ถามได้นะคะ บางต้นป้านันไม่ได้เอาขึ้นไลฟ์นะคะ บางต้นป้านันไม่ได้เอาขึ้นไลฟ์ มันอยู่กระจัดกระจายกันหลายตู้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวป้านันก็จะ พูดไปเนาะ ถ้าว่าถูกใจต้นไหนหรือว่า ต้นไหนสะดุดตา มีอ่ามีแบ่งปันไหมถามมาได้นะคะ เบอร์โทรป้านัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ ซื้อวันนี้ของวันที่ยี่สิบสอง บอกป้านันด้วยนะ โปรของวันที่ยี่สิบสองนะคะ ซื้อครบห้าต้นแถมให้หนึ่งต้นได้กันเลย อ่า นี้นะคะ แม่พันธุ์ของป้านันเนาะ สวยๆกันทั้งนั้นเลย ใกล้จะได้ผ่ากันแล้วนะคะ รุ่นนี้ใกล้จะได้ผ่าแล้วสำหรับตู้นี้นะคะ เดี๋ยวเรามา พบกับ ต้นไม้ที่ป้านันจะแบ่งปันให้ได้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะท่านผู้ชมนะป้านันมีกำเนิดทรัพย์มาแบ่งปันเยอะนะคะสำหรับวันนี้นะกำลังเลยกำลังเลี้ยงเลยนะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวต้นแรกป้านันจับเลยนะคะ รุ่นเดียวกันไซส์เดียวกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม กำเนิดทรัพย์ ชื่อดีมากเลยนะคะอ่าเดี๋ยวป้านันปล่อยให้อ่าให้เป็น ใกล้จะปีใหม่เนาะให้เป็นของขวัญ สำหรับเพื่อนๆคนรักบอนสีด้วยกันนะคะอ่าจากแต่ก่อนป้านันขายอยู่ที่สามร้อยสี่ร้อยเลย วันนี้ป้านันมาให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเลยอ้าวป้านันเปิดกำเนิดทรัพย์เลยนะคะอ้าวชื่อดีมากเลย มีมงคลมากเลยนะคะ เป็นมงคลนะคะกำเนิดทรัพย์ให้อยู่ที่สอง ร้อยห้าสิบบาทเลยท่านผู้ชมสองร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะมีมีหลายกระถางนะคะมีจำนวนอยู่นะคะนี่นะไซส์รุ่นเดียวกันเลยนะคะเดี๋ยวป้านันจะจับไซส์รุ่นเดียวกันให้นะคะ ฟอร์มสวยโตขึ้นนางสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชมอ่า สองร้อยห้าสิบบาทนะคะซื้อครบ ห้าป้านันแถมให้หนึ่งเลยอ่าต้นต่อไปนะคะต้นต่อไป อ่านี้นะคะอันนี้จะเป็น เพชรหัสดงเพชรหัสดงอ่าป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเพชรหัสดงให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะโตขึ้นก็จะหวานหวานประมาณนี้นะคะ สวยๆกันเลยเพชรหัสดงนะคะ อ่าต่อไป เป็นนางพิกุลทองนางพิกุลทองอ่ากำลังนั่นๆอยู่นะคะเริ่มกัดสีมาแล้วป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะนางพิกุลทอง มีแค่สองกระถางนะท่านผู้ชมนางพิกุลทองนะคะ มีแค่สองกระถาง อ่าต้นต่อไปนะคะอ่าสาววารินสาววารินอ่าป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทสาววาริน อ่าต้นต่อไปนะคะอ่าอันนี้จะเป็นเศรษฐีสุพรรณเศรษฐีสุพรรณก็สองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมอ่ากัดสีหวานๆมาก็แล้วนะ เศรษฐีสุพรรณนะคะ สวยๆกันทั้งนั้นเลย ต้นต่อไปนะคะจะเป็นสิบหมื่นอ่าสิบหมื่นนะคะ สิบหมื่นป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทสีสวยๆหวานๆเลยอ่าวันนี้นะคะ จัดโปรให้แบบน้ำใจกันไปเลย ศิราเพชรศิราเพชรหน้านี้ป้านันขออยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ศิราเพชรนะคะหน้านี้สวยมากเลยนะคะท่านผู้ชมอ่า สวยๆกันเลยแผงแต่แผงสวยนะท่านผู้ชม แผงออกมาสวยอ่าให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาท ต้นต่อไป จะเป็นเงินแสนนะคะท่านผู้ชม เงินแสนเงินแสนป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทเอาเงินแสนด่างนะคะ อ่าใครยังไม่มีก็รีบเลยนะคะ เงินแสน ต่อไปณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ป้านันนะคะอ่า หน้านี้สวยมากเลยท่านผู้ชมโอ้ยแดดส่องด้วย อ่ะป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเลยณเมืองนนท์ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะอ่า ใครอยากได้แคปได้แคปเลยนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ อ่าอันนี้จะเป็น งามวงวานงามวงวานไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะท่านผู้ชมมีติดด่างแล้วป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทไซส์ใหญ่ๆกันเลย งามวงวานนะคะ ติดป้ายติดด่างกันด้วยนะ สวยๆกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะชมพูทวีปชมพูทวีปท่านผู้ชม ด่างๆกันสวยๆขนาดนี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทเลย สามร้อยบาทเลยนะคะสำหรับต้นนี้นะ อ่าต้นนี้อ่า ต้นนี้ก็สวย อ่าป้านันให้อ่าต้นแรกสามร้อยบาทอ่าต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทอ่ะ ให้ผู้ชมเลือกเอานะคะให้ท่านผู้ชมเลือกเอานะคะ นี่สองร้อยห้าสิบบาท ต้นแรกสามร้อยบาทนี่นะคะมีหลายต้นนะ สามร้อยมีสามต้นนะคะ ตู้นี้นะ หาต่อไปนะคะมนสวรรค์มนสวรรค์ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ร้อยห้าสิบอ่ะ ต้นแรกให้ร้อยห้าสิบ ต้นที่สองให้สองร้อย สวยทุกต้นเลยนะท่านผู้ชม อ่ะต้นที่สามให้สองร้อยห้าสิบ ใหญ่กว่าเพื่อน เลือกดูเอานะชอบไซส์ไหนต้นไหนนะคะ อ่าต่อไปมีซับ มีซับป้านันให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทเลยวันนี้ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีซับนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ อ่าทุ่งรัตนา ทุ่งรัตนาป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ทุ่งรัตนา ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทอ่าทุ่งรัตนาต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท เลือกเอานะบอกป้านันนะคะว่าจะเอาไซส์ไหนนะคะมีสองร้อยกับสองร้อยห้าสิบนะคะทุ่งรัตนานะคะ อ่าอันนี้แววมยุราหุยหน้าหวานมากท่านผู้ชม ต้นนี้ป้านันขอสองร้อยห้าสิบบาทแววต้นนี้กัดแบบอย่างสวยเลย ให้สองร้อยห้าสิบบาท ใครอยากได้รีบแคปภาพมานะคะจดได้จดเลย อ่าอันนี้บางใหญ่ บางใหญ่ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทอ่าให้อยู่ที่สองร้อยบาท อยากได้ต้นไหนจดแล้วก็โทรหาป้านันได้เลยนะคะ อันนี้นางวิชุดาเออนางวิชุดาใช่ นาง สุชาดาสุชาดา นางสุชาดาสองร้อยบาท ป้านันแบ่งปันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะนางสุชาดา อาทิตย์อุทัย อาทิตย์อุทัยสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมจำนวนเขาน้อยนะคะอาทิตย์อุทัย มีอยู่ หนึ่งต้นหนึ่งมั้งตู้นี้เออสองต้นนะคะท่านผู้ชมอาทิตย์อุทัยตู้นี้มีสองต้นอ่าต้นนี้จะเป็นไก่ชัยรัตน์ท่านผู้ชมไก่ชัยรัตน์ป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะไก่ชัยรัตน์มีสองกระถางนะคะท่านผู้ชม ไก่ชัยรัตน์นะใครสะสมไก่นะคะ อ่าต่อไปพริกกับเกลือ พริกกับเกลือป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะต้นใหญ่ๆเลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทตู้นี้มีสามต้นนะคะพริกกับเกลือป้านันนะคะ ต้นเท่าๆกันเลย สวยๆเลยสวยสดเลยนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นกูเปลันกูเปลันป้านัน มีอยู่ต้นเดียวมาแบ่งปันให้ได้ต้นเดียวป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะกูเปลันนะคะอ่า แบ่งปันให้หนึ่งต้น อ่าอันนี้คมขวานเขียวคมขวานเขียวต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ อ่ามีจำนวนน้อยเนาะ ให้อยู่ที่สามร้อยบาทโอ้โหป้านันผูกเดี๋ยวยอด เดี๋ยวต้องแกะละนะให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะอ่ามีสองต้นนี่ มีสองต้นท่านผู้ชมอ่ามีสองต้นนะคะ นี่อีกหนึ่งต้นนะ ต้นต่อไปต้นต่อไป นี่จะเป็นขุนศรีวิชัย อ่าป้านันให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทขุนศรีวิชัยนะคะ ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท อ่าเดี๋ยวต้นนู้นจะเป็นเทพนรสิงห์มีดอกแล้วนะคะท่านผู้ชมเขามีหัวดอกเขายุบไปแล้ว ต้นนั้นป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะเทพนรสิงห์นะคะรับรองมีหัวไปผ่าได้เลยนะคะท่านผู้ชม นะ เดี๋ยวป้านันพาไปดูตู้ต่อไปเนาะสำหรับตู้นี้นะคะมีประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็ได้ละ อาจารย์คงอ่าอาจารย์คงป้านันให้ ให้อยู่ที่ ต้นนี้ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบอ่าท่านผู้ชม อาจารย์คงนะคะต้นนี้ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะ ใครอยากได้รีบทักมาเนอะให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใครอยากได้ต้นไหนต้นอะไรทักถามมาได้นะคะบางต้นป้านันไม่ได้พูดเนาะ อ่าเดี๋ยวป้านันไปอีกตู้นึงตู้นี้แดดส่อง เดี๋ยวเรามาต่อตู้นี้กันเลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาต่อตู้นี้กันเลยจะเป็นไซส์ใหญ่ๆนะคะเอ่อบอนป้านันจะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะไปแล้วสวยเลยท่านผู้ชม ไปแล้วสวยเลยเดี๋ยวป้านันเลือกก่อนเนาะว่าเอา อันนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองดูความสูงนะคะท่านผู้ชมไปเปลี่ยนกระถางอัพกระถางกันได้เลยนะคะ ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะ สวยๆกันเลย สามร้อยห้าสิบบาทป้านันป้านันแบ่งให้สองกระถางนะ ต่อไปโอ้ขุนสันขุนสันต้นนี้นะคะเบลเลอร์กันเลย ไปเป็นแม่พันธุ์กันได้เลยอ่าต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ ไซส์นี้ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทขุนสันนะคะใหญ่ๆกันขนาดนี้เลยนะคะ อ่าอันนี้ขุนสามชนขุนสามชนให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมอ่าขุนสามชนต้นนี้นะคะให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท โอ้ยมีแต่ไซส์ใหญ่ๆบึ้มๆกันเลย อ่าเดี๋ยว อันนี้จะเป็นเจ้าหญิงท่านผู้ชมเจ้าหญิงไซส์ไซส์แม่พันธุ์กันเลยอ่าให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาท ไซส์แม่พันธุ์กันเลยนะคะเต็มจอกันเลยนะ ดูนะคะ ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาท อันนี้จะเป็นพลอยชมพูอ่าพลอยชมพูต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมไซส์ใหญ่ทั้งนั้นนะคะไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลย ต่อไปนะคะต่อไป อันนี้จะเป็นพญานาหมื่นพญานาหมื่นต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทอ่าสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยๆกันเลยเนอะ ต้นต่อไปต้นต่อไปอันนี้นะคะเป็นลูกไม้ท่านผู้ชมโอ้โหสองต้นในกระถางกันเลย สองต้นในกระถางกันเลย โอ้ยสวยอ่ะ เดี๋ยวป้านันขอเก็บแล้วกันดูแล้วเขากัดสีมาสวยดูดีมีอนาคตอีกแล้วเดี๋ยวป้านันเอาไว้ผ่าเนาะ เอาไว้แบ่งปันกันตอนผ่า อันนี้จะเป็นตุ๊กแกตุ๊กแกก้านดำนะคะท่านผู้ชมเอาป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะตุ๊กแกนะคะ ตุ๊กแก นี่จะเป็นเศรษฐีเมืองชนเศรษฐีเมืองชนป้านันแบ่งให้อยู่ที่กระถางละสามร้อยบาทนะคะอ่ามีให้อยู่สองกระถางนะคะ ท่านผู้ชมมีให้อยู่สองกระถาง อ่าต่อไปทรัพย์ เจริญอ่าทรัพย์เจริญป้านันให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทเลยท่านผู้ชมมีหัวแล้วเด้อต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ สวยๆเลยทรัพย์เจริญนะคะ ให้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ซื้อห้าแถมหนึ่งเลยนะคะ อันนี้จะเป็นขุนไกรขุนไกรกระถางนี่ให้ไปที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทกันเลย ขุนไกร ต้นต่อไปเรืองราชพฤกษ์เรืองราชพฤกษ์ป้านันก็ให้อยู่ที่สามร้อยบาทเลยเรืองราชพฤกษ์นะคะให้อยู่ที่สามร้อยบาทเลยนะคะ ต้นต่อไปนะคะโอ้โหทุ่งรัตนาตู้นี้ก็มีนะคะท่านผู้ชมสวยๆ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้นางสวยมากเลย แต่ป้านันลืมชื่อนะคะ ท่านผู้ชม ป้านันลืมชื่อ แต่นางสวยมากเลย อ่าป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ นางสวยจริงๆ อ่าให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ ใครสนใจต้นนี้นะคะ โทรถามป้านันได้ที่บอกว่าป้านันลืมชื่อนะคะ อยู่ตู้ที่สอง อ่าต่อไปจะเป็นทุ่งรัตนา ทุ่งรัตนาไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้กันเลยป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาท ทุ่งรัตนานะคะ เป็นฟอร์มเตี้ยใบดกใบใหญ่นะคะ ท่านผู้ชม ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ตู้นี้มีแบ่งปันให้แค่สามกระถาง สำหรับตู้นี้นะคะ ใหญ่ๆสวยๆเลยท่านผู้ชม อุ้ยสวย ไปเปลี่ยนกระถางนี่โตไวมากเลยนะเนี่ย ไปเอาต้นรีบแคปกันเลยนะ เจ้าจักรพรรดิ เจ้าจักรพรรดินะคะ ท่านผู้ชมอ้าวสวยๆนะคะ เจ้าจักรพรรดิให้อยู่ที่สองร้อยบาทเลย ต้นนี้ให้อยู่ที่สองร้อยบาทเลยนะคะ ท่านผู้ชม ให้อยู่ที่สองร้อยบาทกันเลยนะคะ เจ้าจักรพรรดิ อ่าตุ๊กแกอยู่ตรงนี้อีกสามถางนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะอ่าใครเอาถางนี้นะสวยเลยท่านผู้ชมกระถางแรกต้นเล็กกว่าเขาหน่อยเอาเปลี่ยนมาเอากระถางนี้ก็ได้นะคะดูนะตุ๊กแกนะคะ สวยๆเลยนั้นให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นลูกไม้ของวันเสาร์นะคะ ลูกไม้วันเสาร์ พนันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลูกไม้วันเสาร์เป็นบอนใบกลมนะคะ ท่านผู้ชม ดำนั่นมาเลยเนี่ย เขียว ตัดมา สวยมากเลย ให้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาท อ่าเมืองใหม่นะคะ เมืองใหม่ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ตู้นี้มีสองร้อยบาทอยู่สองกระถางนะคะ นี่อีกกระถางนึงนะ เมืองใหม่นะคะ ป้านันแบ่งให้อยู่ที่สองกระถาง อ่าต้นนี้นะคะจะเป็น เดี๋ยวป้านันดูก่อนอืม ใช่เหลืองทุ่งรัตนาไหม อืมสวยมากเลยท่านผู้ชม โตขึ้นเขาสวยมากเลยจะเป็น ป้านันเขียนไว้ว่าเหลืองราชพฤกษ์ ป้านันให้สามร้อยห้าสิบบาทสำหรับต้นนี้นะคะ สวยมากเลยท่านผู้ชม ต้นใหญ่แล้ว ต้นใหญ่จริงๆนะคะ อ่าต้นต่อไปต้นนี้จะเป็นของขวัญของขวัญต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเลยของขวัญต้นนี้นะคะ มีให้ต้นเดียวนะคะ ของขวัญนะคะ ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใบดกใบสวยกัดสีสวยเลย ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะอ่าเดี๋ยวเราไปต่อบนโต๊ะกันอีกอ่าต่อไปเลยนะคะต่อไปธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทท่านผู้ชมกำลังกัดสีสวยๆกันเลยนะคะให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะธาตุบางแก้วนะ ป้านันมีแบ่งให้สองกระถางนะคะอันนี้หน้าหนึ่งนะ อันนี้จะออกปลายแหลมๆหน่อยท่านผู้ชมอ่ะเลือกเอานะคะใครจะชอบหน้าไหนนะคะ นี่นะอันนี้อีกหน้าหนึ่ง ชอบต้นนี้หรือว่าจะชอบต้นนี้เลือกเอาเลยนะคะ สามกระถางละสามร้อยบาทเท่านั้นป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปพรหมพิมานพรหมพิมานป้านันก็ให้อยู่ที่ สามร้อย สามร้อยบาทเลยอ่ะพรหมพิมานป้านันก็ให้อยู่ที่สามร้อยบาทเลย มีมีแบ่งให้หนึ่งต้นนะคะ วันนี้นะ อ่าอันนี้จะปะพันท้ายนรสิงห์พันท้ายนรสิงห์กัดสีมาแล้วนะคะท่านผู้ชม พันท้ายป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่าสามร้อยห้าสิบบาทต้นนี้มีใบตำหนิหน่อยหนึ่งนะคะท่านผู้ชมใบล่างสุดเขานะคะ อันนี้กัดสีมาแล้วนะ สวยๆกันเลยนะคะ นี่นะคะใครจะเอาต้นไหนบอกนะคะ ต้นนี้ก็สวยมากเลยอ่ะป้านันให้ต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะไซส์นี้นี่แบบถูกเลยเพราะว่าแต่ก่อนป้านันขายแบบรุ่น baby ก็สามร้อยห้าสิบอันนี้อันนี้ยังใหญ่เลย อันนี้จะเป็นดวงอัมพรดวงอัมพรป้านันก็มีแบ่งให้อยู่ที่หนึ่งกระถางนะคะดวงอัมพรให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ดวงอัมพรนะคะ ชื่อดีมากเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นบัวสวรรค์ อ้าวไม่ใช่โทษทีเดี๋ยวเดี๋ยว ป้านันลืมไหมคะบัวหิมะท่านผู้ชม บัวหิมะป้านันชอบเปลี่ยนชื่อเขาอยู่เรื่อยเลย บัวหิมะป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทเด้อ ให้อยู่ที่สองร้อยบาท ป้านันพูดผิดก็ต้องขอโทษกันนะคะขอโทษขออภัยกันป้านันชอบเพี้ยนอยู่เรื่อยเลย อันนี้จะเป็นณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ต้นนี้นะคะดูใบล่างเขาด่างนะคะท่านผู้ชมแต่พอข้างบนมาดันหลุดหลุดแต่ว่าเขาก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ก็เอาป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะเราไปลุ้นกันเอาเนาะแม่เขาสวยนะท่านผู้ชม แม่เขาสวย อ่าป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะไซส์ใหญ่สวยกันแล้วนะคะท่านผู้ชมสมบูรณ์เลย นะคะแคปได้แคปเลยนะ ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะแม่เขาสวยมาก อ่าอันนี้จะเป็นเทพเทวาเทพเทวาป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะเทพเทวานะคะ สวยนะ ต้นต่อไป จะเป็นนพเก้านพเก้าต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเลยท่านผู้ชมสวยมาก ครบองค์กันเลยครบองค์กันเลยมีทั้งสีทองสีอ่า นาคสีเงินเลย พาสเทลพาสเทลนะให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท นะต้นต่อไป หงดารุณ หงดารุณนะคะ ท่านผู้ชม ใบยาวๆเหมือนใบไผ่นะคะ หงดารุณป้านันให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทกันเลย กัดสีสวยๆขนาดนี้ให้สองร้อยห้าสิบบาทอ่ะ สำหรับต้นนี้มีลูกมาด้วย ต้นนี้มีลูกมาด้วยนะคะป้านันขอสามร้อยบาทนะคะ นี่นี่ลูกเขานะคะอ่าป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาท ต้นมีลูกให้อยู่ที่สามร้อยบาท ต้นที่ไม่มีลูกให้สองร้อยห้าสิบบาทดูนะคะ ความสวยของเขานะ เขาเป็นบอนเก่านะคะ พวก หงดารุณนี่เป็นบอนเก่าเลยนะคะ สวยมาก ดูนะคะ สองร้อยห้าสิบกับสามร้อยนะคะ หงดารุณ ต่อไปเมืองฉิมพลี เมืองฉิมพลีนะคะป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเลย ไซส์ใหญ่ๆขนาดนี้ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะ เมืองฉิมพลี มีสองกระถางนะคะ ท่านผู้ชม มีสองกระถาง ถ้าใครเอฟป้านันไปก็ไปพักฟื้นสักวันสองวันแล้วก็เปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ เพราะว่ารากเขาทะลุกระถางหมดแล้วนะคะ รากแน่นกระถางแล้วนะ ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทกันเลย เมืองฉิมพลี อ่า ต่อไปสองฝั่งโขง สองฝั่งโขงป้านันให้อยู่ที่กระถางละสองร้อยบาท ท่านผู้ชม สองร้อยบาทเลยนะคะ มีสองกระถางนะคะ มาแบ่งปันให้ที่สองกระถางนะคะ เมื่อสองฝั่งโขง อ่า ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นมิ่งมงคล มิ่งมงคลป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ มิ่งมงคลนะคะ อ่า ต้นนี้มิ่งมงคลกำลังกัดสีมาแล้วนะคะ สวยๆกันเลยให้ที่สองร้อยบาท อันนี้จะเป็นมิ่งมหามงคล ท่านผู้ชม มิ่งมหามงคล อันนี้ก็ให้อยู่ที่มิ่งมหามงคลให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม มิ่งมหามงคลให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะ ดูนะคะ เขาจะกลมกว่ากันนะคะ มิ่งมงคลเขาจะใบยาวแหลมนะคะ แต่มิ่งมหามงคลเขาจะใบใบเขาเรียกไง อ้วนกว่ากัน อ่า ต่อไปนะคะ จะเป็นสาววาริน สาววารินป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาท อ้าว เลือกเอาเลยนะ นี่มีลูกด้วย อ้าว นี่นะ สาววาริน มีลูกด้วย กระถางละสองร้อยบาทนะคะ ใครสนใจนะคะ รีบทักหาป้านันได้เลย นะ วันนี้ป้านันไม่ได้เอาไม้ด่างออกมาเลย ก็คงจะประมาณนี้ก่อนเนาะ ถ้าสนใจต้นอะไรที่ว่าป้านันไม่ได้พูดก็โทรมาถามทักมาถามได้นะคะ ขอดูรูปขอดูต้นได้นะคะ ป้านันก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจก็โทรหาป้านันแอดไลน์ป้านันมาได้เลย เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ แอดไลน์มาได้เลย ป้านันก็ขอ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ป้านันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ